สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเกตุย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ดาวพระเกตุจะย้ายในวันที่ 28 มีนาคมถึงวันที่ 23 พฤษภาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดาวพระเกตุเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จิตวิญญาณภายในของคุณ มันจะมีเหตุให้รู้สึกถึงอะไรข้างในจิตใจ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ อารมณ์อ่อนไหว เป็นช่วงที่คุณอยากจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง หรือจะมีในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามา อาจจะเป็นสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เหมือนกับจิตใต้สำนึกภายใน กระตุ้นให้คุณได้ออกเดินทาง ได้เปลี่ยนแปลง มันมีจุดเปลี่ยนจุดดับ หรือจุด แตกหักบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าภพเรือนวินาศก็คือจุดเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนชีวิตจุดดับจุดแตกหักแบบนั้น แล้วก็ยังเล็งไปที่ภพเรือนอริที่มีดาวพระเสาร์อยู่ด้วย ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ มีเกณฑ์ที่ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่จะ ไป มีความรุนแรงความ โมโหหรือเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกหลาน อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันในช่วงนี้ก็ได้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆ แต่ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีเรื่องที่จะต้อง อารมณ์ที่อาจจะฉุนเฉียวช่วงนี้ เพราะด้วยอากาศร้อนด้วย แล้วก็ด้วย เหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ดาวพระเกตุมากระตุ้นในตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณชาวลัคนาราศีกันย์ ไพ่จะบอกอะไรคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนวินาศ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ Justice ขึ้นมาความถูกต้องความเที่ยงตรง การพูดอย่างตรงไปตรงมาของคุณด้วยความรู้สึกนึกคิดภายในใจ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะตรงไปตรงมาจนเกินไป หรือความ นึกคิดหรือความรู้สึกของคุณช่วงนี้อาจจะแบบรู้สึกว่าอยากจะได้รับความยุติธรรม หรือถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ตรงหรือไม่ยุติธรรมคุณอาจจะมีความหงุดหงิดขึ้นมาได้ในช่วงนี้ด้วย ต้องระวังความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะเก็บกดมานานหรือความไม่ถูกต้องที่มันเกิดขึ้นกับคุณอย่างยาวนาน มันทำให้คุณคิดมาก หรือมันทำให้คุณเครียด หรือมันทำให้คุณแบบอยากจะปลดปล่อยความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทนมานานแล้วเนาะ ในบางท่าน Nine of Wands ไพ่บอกว่าให้คุณต้องระงับจิตใจ ระงับอารมณ์ ระงับความรู้สึก ที่อาจจะทนมานานแล้วต้อง ระวังในเรื่องของการระเบิดอารมณ์ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ Eight of Swords 5 เหรียญ 9 เหรียญ แล้วก็ราชินีถือดาบ Eight of Cups แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า Page of Swords ศักยภาพ ใจบุญ เสี่ยงโชค วันวาน มันมีเรื่องเก่าๆที่คุณจะต้องแบบเหมือนเอามาคิด เอามาตัดสินใจ หรือมันวนๆอยู่ในหัวคุณเนาะในช่วงนี้ คุณอาจจะติดอยู่ในความรู้สึกวังวนเดิมๆก็ได้ บางท่านอาจจะติดอยู่ในความรู้สึก ติดๆขัดๆ หรือมีความรู้สึกท้อแท้จากสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะอยากได้รับความถูกต้อง อยากได้รับความยุติธรรม หรืออยากได้รับ การถูก อุปถัมภ์หรือการได้รับความเอ็นดูแบบ สิ่งที่คุณควรน่าจะได้รับ คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้มาโดยตลอดก็ได้ ในบางท่านรู้สึกกดดันมากๆก่อนหน้านี้ที่เป็นมาชีวิตของคุณไม่ได้ง่ายเลยกับการที่จะต้องผ่านอะไร ผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณเป็นคนที่มากประสบการณ์จริงๆ เพราะว่าการที่อยู่ในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่า หรืออยู่ในจุดที่รู้สึกว่าอะไรอะไรก็ลงที่คุณเรื่องของปัญหาต่างๆ เรื่องของการ เป็นหนี้เป็นสินหรือ ปัญหาทุกสิ่งอย่างมันเข้ามารัดตัวคุณมากๆก่อนหน้านี้ที่เป็นมา หรือคุณเป็นคนที่มี ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่เยอะเหมือนกัน รายจ่ายก็สูง แล้วก็เป็นคนที่ ต้องคิดต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้ คุณเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอนะ เป็นคนทุ่มเท เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่พูดแรงๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบ เห็นใครมาเอารัดเอาเปรียบตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นบางครั้ง คุณช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองเนาะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของคุณแบบนี้มันจะเป็นไปถึงเมื่อไหร่อะไรแบบนั้น เพราะคุณทนมาอย่างยาวนาน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ move on อยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยากจะตัดสินใจทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า จริงๆคุณก็เป็นคนที่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของครอบครัว พ่อแม่ญาติต่างๆ มันทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็อยู่ในวังวนเดิมๆมานานแล้ว คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่ง แต่ว่าการหาเงินของคุณถึงจะหามาได้มากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันที่จะเก็บได้ เพราะคุณ รายจ่ายมันเยอะเนาะกับคนรอบตัวกับครอบครัวอะไรแบบนั้นนะคะมันทำให้คุณรู้สึกท้อแท้กับชีวิตมากๆเลยหาทางออก หาสิ่งที่จะทำให้คุณปลดแอกใน ตรงนี้ทำให้คุณแบบ อยากจะมีชีวิตใหม่อยากจะมีโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่มัน เข้ามากระตุ้นภายในใจของคุณก็คือดาวพระเกตุมากระตุ้นให้คุณ คิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันทุกข์มานานหรืออะไรที่มันเก็บกดมานานอะไรที่มันกดดันคุณมานาน คุณน่าจะได้ปลดปล่อยมีโอกาสที่คุณจะ move on สูงมากๆคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ปฏิวัติตัวเองเนาะเด็กถือดาบ จะไม่ยอมแล้วจะปฏิวัติตัวเองแล้วคุณจะ ขอความถูกต้องขอ เรื่องของชีวิตของตัวเองกลับคืนมา เพราะเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณทนมานานมากแล้วคุณ เก็บกดหรือคุณยอมรับหน้าที่ตรงนั้นมานานแล้วถึงเวลาที่คุณจะมีโลกเป็นของตัวเองแล้ว โลกหมายถึงว่าโลกรอบ โลกลอลิงนะคะไม่ใช่โรครอเรือ คุณจะมีโลกที่เป็นของตัวเองสามารถที่จะควบคุมหรือสามารถที่จะทำอะไรตรงไปตรงมาพูดในสิ่งที่อยู่ในใจหรือ แสดงอะไรออกมาด้วยความเป็นตัวของตัวเอง คุณดูเติบโตก้าวหน้าแล้วก็คุณสามารถที่จะมีขอบเขตของตัวเองได้ ถึงคุณจะอยู่จุดนั้นคุณก็ยังมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ดี ถึงคุณจะสร้างเม็ดเงินได้เยอะแต่คุณก็แบ่งปันคุณก็แบ่งปันให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบนั้นเหมือนคุณก็ไม่ได้ละทิ้งเนาะแต่ว่าคุณอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองบางคนก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สุขสมบูรณ์อาจจะพ่อแม่เลิกกันหรือบางท่านก็อาจจะอยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เด็กหรือบางคนอาจจะลำบากมากๆ อาจจะแบบพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่ยังเล็กๆอะไรแบบนั้นมันเหมือนกับคุณสู้ชีวิตว่าด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมันทำให้คุณแข็งแกร่งเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะแสดงออกคุณเชื่อว่า โชคชะตา จะดีขึ้นต่อจากนี้ แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องของความหลังคุณจะตัดทิ้งถึงเวลาแล้วที่คุณจะลืมตาอ้าปากถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆบ้างอะไรแบบนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ขยาย เกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนวินาศ แฮงแมนยังขึ้นมาอีก ก็ยังอยู่ในส่วนของวิบากกรรมเนาะเป็นช่วงที่คุณจะหลุดพ้นวิบากกรรมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบคุณจะเข้าที่เข้าทางคุณจะสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้ตัดอะไรที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณออกไปได้คุณจะกลับมาเป็น คนที่ดูแลตัวเองรักตัวเองแล้วก็อยู่ในโมเมนต์ของการรู้สึกว่ามันมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไร การงานของคุณ คุณเป็นคนที่โชคดีนะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบต้องแบกภาระเยอะก่อนหน้านี้ แต่คุณเป็นคนที่โชคดี คือได้รับโอกาสได้รับการถูกเห็นคุณค่าในเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหน คุณก็จะถูกเห็นคุณค่า แล้วก็จะถูกตอบสนองในทิศทางที่ดี คุณเป็นเจ้านายตัวเอง บางท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จใน ช่วงที่อายุยังไม่เยอะก็ได้ พอออกจาก การร่ำเรียนคุณก็ได้ทำงานเลย อาจจะแบบได้งานทำตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าผู้อื่น เป็นโชคดี เป็นโอกาสดีของคุณ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง The Tower มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ อะไรที่มันเป็นทุกข์ หรืออะไรที่มัน ถูกกดดันต่างๆ นานา มันกำลังจะ เหมือนพังทลาย เหมือนคุณล้มกระดาน หรือไม่ก็ชีวิตของคุณเคยอยู่ใน ความลำบากมาก่อนเนาะ ในเรื่องของการทำงาน งานอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไม่ได้เกี่ยง คุณเป็นคนที่สู้อดทน แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง งานหนัก งานยาก งานเหนื่อยต่างๆ คุณก็ทำ บางท่านก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อิฐหินดินทราย การก่อสร้าง การ ทำในสิ่งของการ ต่อเติมเสริมอะไรแบบนั้น หรือบางท่านก็อาจเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วย การเป็นพยาบาล การเป็น คนที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับความจริงบางสิ่งบางอย่าง ถ้าในเรื่องของการงานคุณมีในเรื่องของตัวบทกฎหมาย มีคดีความต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี หรือถ้าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือกดดัน หรือถูก บีบกดดันต่างๆ นานา เหมือนคุณจะได้ปลดแอก ความยุติธรรมจะเข้าถึงตัวคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก บางท่านถ้าสมัครงานในช่วงนี้ก็ต้องรออีกนิดนึงนะคะ มันมีจังหวะเวลาอยู่เนาะ คุณจะได้รับความถูกต้อง คุณจะได้รับการเรียกตัว แต่ต้องรอจังหวะเวลานิดนึงช่วงนี้ Seven of Cups คุณเป็นคนเจ้าโปรเจกต์ แล้วบางท่านก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ บางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ การต่อเติม การสร้างคอนโด การสร้างบ้าน การรื้อ การถอน หรือ ในเรื่องของ สิ่งที่มันเคยแตกหักหักพังไป ถ้าคุณ ทำในส่วนที่ต่อเติมเสริมแต่งหรือทำให้กลับมาสมบูรณ์ได้ เป็นเรื่องของความโดดเด่นมากๆ บางท่านทำงานเกี่ยวกับงานอิสระ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ โอกาสของการสร้างตัวเองขึ้นมา หรือโอกาสที่คุณจะผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ อย่างดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า แล้วก็บางท่านถ้าไม่ได้เป็นงานที่หมอหนิงพูดในตรงที่ ไพ่ขึ้นมาก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้การงานของคุณจะได้รับความยุติธรรมอะไรที่มันปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาอย่างเรื้อรังยาวนานมันจะถูกแก้ไข บางท่านก็ได้ ถูกผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญในช่วงนี้คุณอาจจะ ได้ มีเกณฑ์การได้ถูกเลือกตัวการได้ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้ใหญ่จะให้การตอบรับในด้านดี คุณจะถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่อะค่ะหรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะโชคดีได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือถูกเล็งเห็นคุณค่าในช่วงนี้การงานดูเติบโตก้าวหน้ามากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร โอเฮงแมนบางท่านก็เป็นช่วงที่ สะดุดติดขัดเนาะมันเป็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วคุณอยู่ในช่วงที่มีการเงินที่สะดุดติดขัดมานานแล้วแล้วก็ เหมือนกับหาเงินมาได้เยอะเท่าไหร่คุณก็เหมือนกับเดือนชนเดือนอะบางเดือนก็ติดลบ เพราะด้วย ภาระหน้าที่ที่มันเยอะแล้วก็ มีภาระหนี้สินในเรื่องของบ้านรถด้วยบางท่านก็ อาจจะเป็นหนี้นอกระบบด้วยในบางท่านเนาะก็เป็นช่วงที่คุณจะ เหมือนรอจังหวะเวลาถึงเวลาที่คุณจะใกล้และที่จะมีเรื่องของเงินเก็บเข้ามาหรือเงินที่พอจะ โปะหนี้ปิดสินได้บางท่านก็เอา เหมือนกับยื่นกู้ในเรื่องของบ้านรถมีเกณฑ์ที่จะได้ถูกอนุมัตินะคะแต่ว่าก็จะเป็นหนี้ระยะยาวเนาะก็ถ้าใคร มีหนี้ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้การจ่ายนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่การเงินมันจะมีรอยรั่วแต่คุณเป็นคนหาเงินได้เก่งก็เป็นเรื่องของความโชคดีเนาะแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะติดลบได้อีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเงินมาจากทางไหนได้บ้างคะ โอ้บางท่านก็ทำงานเบื้องหลังดีค่ะได้เงินจาก สื่อโซเชียลโลกออนไลน์การเงินจะค่อยๆฟื้นตัวนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะต้อง เหมือนกับโลกของเก่าก่อนเนาะอะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆในเรื่องของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีแบบพลิกฝ่ามือมันก็เหมือนกับเราค่อยๆจ่ายแล้วมันก็จะค่อยๆเบาบางลงจัดเมนขึ้นมาเหมือนวิบากกรรมกำลังจะผ่านพ้นไป มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีบางท่านอาจจะได้เดินทางบางท่านอาจจะได้เสียเงินกับการเดินทางเสียเงินกับบุตรบริวารหรือเสียเงินกับครอบครัวในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะๆนะคะเพราะเดือนนี้คุณน่าจะมีเกณฑ์ที่จะ การเงินจะ อาจจะสะดุดติดขัดได้เหมือนกันต้องระวัง บางคนก็ระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้เพราะว่าดูการเงินของคุณอาจจะยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ บางท่านถ้ารอการช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินก็มีโอกาสจะถูกช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณก่อนหน้านี้ก็ดูออดๆแอดๆเนาะอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบหมุนเงินหรือทำหาเงิน ทำงานทุกอย่างทำมาหากินทำมาหาได้อะไรในช่วงนี้ของคุณอาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะ ก็เป็นช่วงที่ต้องกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่าอาจจะมีโรคเก่าๆหรือมีโรคที่มันเป็นอยู่แล้วมันจะกำเริบขึ้นมาได้ ค่ะก็ต้อง เหมือนกับ balance ชีวิตของตัวเองให้ดีๆนะคะ ก็ยังอ่อนล้าอ่อนแรงเนาะช่วงนี้น่าจะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาดูแลตัวเองแบบจริงจังแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ ไพ่จะบอกอะไรในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ Four House Home เป็นช่วงที่คุณอาจจะ สิ่งที่อยู่ในใจ Home คือบ้านบ้านคือตัวคุณ ดาวพระเกตุมาอยู่จุดนี้อาจจะหมายถึงมากระตุ้นในเรื่องของสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณอยากให้คุณตัดสินใจกับบางเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกนึกคิดอยู่ภายในใจ อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอาจจะอยากโยกย้ายอาจจะอยาก ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างหรือคุณต้องฟังตัวเองให้มากๆว่าคุณต้องการอะไร การเปลี่ยนแปลงนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Capricorn ราศีมังกร ราศีมังกรของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือภพเรือนปุตตะ ก็ ภพเรือนปุตตะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะตอนนี้จรอยู่ในภพเรือนอริก็ต้องระวังในเรื่องของการมีความดื้อของลูกของบุตรบริวารลูกหลานในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันหน่อยหรืออาจจะพูด ซอฟต์ๆลงมาหน่อยหรือ ช่วงนี้อาจจะ มันมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ได้ในบางท่านถ้าไม่ได้เกี่ยวกับบุตรบริวารลูกหลานในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ถ้าจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องเหมือนกับต้องระวังต้องศึกษาดีๆกับการลงทุนกับการริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะมันมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามามีในเรื่องของการต้องแก้ไขปัญหาหรือมีในเรื่องของปัญหาหนักๆเข้ามาเหมือนกัน หรือบางท่านถ้าเริ่มแล้วก็ช่วงนี้ต้องละเอียดถี่ถ้วนกับมันหน่อยนะคะมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เหมือนกัน เวสตาเฮิร์ต บางท่านก็ช่วงนี้เนาะอาจจะต้องกลับ มาดูแลความรู้สึกของตัวเองภายในใจว่าคุณ ต้องการอะไร ความอบอุ่นในใจหรือเหมือนคุณต้องกลับมาฮีลใจ เวสตา heart ก็คือหัวใจของคุณตอนนี้หัวใจของคุณเรียกร้องอะไรอยากจะทำอะไร แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะช่วงนี้ต้องระวัง Ascendant ลัคนาของคุณ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างลัคนาของคุณดาวพระพุธจรอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ช่วงนี้ อาจจะมี เรื่องที่อาจจะระหองระแหงกับคู่ก็ได้นะคะในบางท่านเพราะว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวราหูแล้วก็ยังมีดาวพระพุธร่วมอยู่ด้วยแล้วก็เป็น เรื่องของความอึดอัดใจหรือความ มันมีความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่าง หรือระวังในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาคู่ค้าคู่ขายก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์ความรู้สึกอีโก้อัตตาของคุณในช่วงนี้ต้องระวังให้มากๆเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันได้หรือ อาจจะเป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนพูดแล้วไม่ได้คิดก็ได้ในช่วงนี้นะคะเหมือนคุณจะต้อง ระวังในเรื่องของคำพูดด้วย Aquarius ภพเรือนราศีกุม ภพเรือนราศีกุมก็คือภพเรือนปัตตนิ ช่วงนี้ดาวมากระจุกอยู่ตรงนี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดสิ่งที่อยู่ในใจ หรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเปลี่ยน รู้สึกนึกคิดหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องคิดดีๆหรือคิดก่อนพูดในช่วงนี้หรือระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้อาจจะทะเลาะหรืออาจจะมีปัญหาได้แล้วก็เป็นช่วงที่บุตรบริวารลูกหลานอาจจะดื้อหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกหลานหรือบางท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลาน เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของน้องหมาน้องแมว สัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ตัวของคุณด้วยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพแต่โดยรวมแล้วจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนปัตตนิ เป็นตำแหน่งที่ดีด้วยมันก็จะมีในเรื่องของ มีความ การเงินที่ดีมีเกณฑ์การเงินที่จะฟื้นตัวหรือจะได้คู่ค้าคู่สัญญามาทำให้การเงินการทองฟื้นตัวได้หรือช่วงนี้การเงินจะดีมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าดาวศุกร์เป็นมหาอุดช่วงนี้ด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขในเรื่องของการใช้เงินมีเงินเข้ามาเยอะก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนาะก็มีในเรื่องของการจับการจ่ายการ อยากได้อยากมีอะไรแบบนั้น แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาทำสัญญาต่างๆก็มีโอกาสจะสำเร็จ แต่ก็ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูด แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะ เหมือนกับมันมีเกณฑ์ที่จะได้ มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำอยากจะเริ่มต้น อยากจะเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเกิดขึ้นได้เพราะดาวพระเกตุมากระตุ้นในตรงนี้ด้วย ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังแล้วก็เหมือนกับ ต้องพิถีพิถันหรือถี่ถ้วนกับมันหน่อย อะไรที่เป็นในเรื่องของตัวบทกฎหมายสัญญาต่างๆ หรือการพูดการดิว การพูดเฉยๆในเรื่องของการทำสัญญาหรือเอกสารต่างๆ มันจะต้องรัดกุมแล้วก็ต้องมีเอกสารกำกับด้วย เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะคลาดเคลื่อนหรือผิดคำพูดหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ต้องระวังเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นความถูกต้องจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่มันเป็นเรื่องของความอดทนมาอย่างยาวนาน มันจะถูกตัดสินไปในทิศทางที่ดีเหมือนคุณจะได้เปลี่ยนแปลงจะได้ตัดสินใจ กับบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เดินทางบ่อยๆ แล้วก็บางท่านถ้ามีในเรื่องของความรักที่มันท้อแท้มากๆ ผิดหวังมากๆ มีโอกาส move on ได้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นเรื่องดีที่จะได้เคลียร์กระดาน ได้เคลียร์ความรู้สึกแย่ๆออกไป แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆกลับเข้ามาในเรื่องของการพลิกฟื้น ในเรื่องของการ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็ข่าวดีโอกาสดีต่างๆ เหมือนคุณเป็นคนเลือก เป็นคนที่ คว้าทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็สำหรับการคอมเมนต์น่ารักๆกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ